ขอต้อนรับประธานคณะกรรมการคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพ.สต.ดีเด่นภาคใต้และคณะสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สำหรับวันนี้เราขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เข้าสู่กิจกรรมสำคัญและวันแห่งภาคภูมิใจของพวกเราชาวสาธารณสุขสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
กับเวทีการคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เราขออนุญาตที่จะต้อนรับท่านด้วยการแสดงบาสโลบจากพี่น้องอสมครับก่อนที่จะเริ่มการแสดงขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอกรี๊ดจากอสมสักทีครับ แรงมาครับจัดไป
เป็น